งานแต่งงานที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้มกลับกลายเป็นเวทีเปิดโปงความลับที่ถูกซ่อนมานานหลายปี แม่สามีลุกขึ้นคว้าไมค์ต่อหน้าทุกคนและพูดเพียงไม่กี่คำ แต่ทำให้ทั้งงานเงียบกริบ ความจริงที่ถูกเปิดเผยในวินาทีนั้นทำให้เจ้าสาวแทบทรุดแม่ของเธอไม่กล้ามองหน้าใคร และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นจะทำให้คุณไม่อาจลืมงานแต่งครั้งนี้ได้ตลอดชีวิต งานแต่งในห้องโถงใหญ่เต็มไปด้วยแสงทองจากโคมไฟคริสตัล เสียงหัวเราะและดนตรีบรรเลงขับกล่อมแขกเหรื่อให้เพลิดเพลิน กลิ่นหอมของดอกกล้วยไหมและดอกกุหลาบบนออยอบอวลไปทั่วบริเวณ แม่ของเจ้าสาวนั่งอยู่โต๊ะหน้าเวทีใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่พยายามจะซ่อนความกังวล แม่สามีก้าวขึ้นเวทีในชุดผ้าไหมสีทองอร่าม เธอหยิบไมโครโฟนขึ้นมาอย่างมั่นใจสายตาของเธอกวาดมองไปทั่วงาน แขกทุกคนค่อยๆหยุดพูดคุยเสียงดนตรีเบาลงจนเหลือเพียงเสียงหัวใจของผู้ฟัง สายตาของแม่เจ้าสาวแข็งค้างราวกับรู้ล่วงหน้าว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แม่สามีเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่แฝงด้วยความตึงเครียด เธอเล่าถึงความรักของลูกชายและความตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวที่ซื่อสัตย์ จากนั้นเสียงของเธอก็คมชัดขึ้นเหมือนใบมีดที่กำลังจะเฉือนอากาศ ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ เธอหันมองแม่เจ้าสาวอย่างจงใจ แล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ มีบางสิ่งที่ทุกคนควรรู้เกี่ยวกับแม่ของเจ้าสาว เสียงลมหายใจของแขกบางคนดังชัดเจนในความเงียบ แม่เจ้าสาวกำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือ กลิ่นดอกไม้ที่เคยหอมกลับกลายเป็นหนักอึ้งในอากาศ แม่สามีสูดลมหายใจลึกก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคง ความจริงที่เธอปกปิดมานานหลายปี สายตาของแขกทุกคู่ตึงเครียดราวกับกำลังรอฟังคำตัดสินจากศาล เสียงแก้วน้ำที่กระทบกันเบาๆจากโต๊ะมุมห้องยิ่งทำให้ความเงียบชัดเจนขึ้น แม่เจ้าสาวเริ่มสั่นไหวเล็กน้อยเหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นบนหน้าผาก แม่สามีขยับเข้าใกล้ไมโครโฟนเล็กน้อย แววตาของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจและแรงกดดัน ความจริงนี้ไม่ใช่เรื่องของอดีตไกลตัว น้ำเสียงของเธอทำให้หลายคนขนลุกวาบ เจ้าสาวที่นั่งอยู่ข้างเจ้าบ่าวก้มหน้าลงช้าๆ แสงจากโคมไฟสะท้อนบนแก้วไวน์ในมือแขกทำให้ภาพตรงหน้าเหมือนหยุดนิ่ง แม่สามีหยุดหายใจชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยต่อ มันคือความลับที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งในวันนี้ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นทีละน้อยแขกบางคนหันไปมองแม่เจ้าสาวอย่างสงสัย แม่เจ้าสาวเม้มปากแน่นราวกับพยายามจะกลืนบางอย่างที่ขมเกินไป กลิ่นน้ำหอมจากแขกแถวหน้าเริ่มแรงขึ้นจนแทบจุกอก แม่สามีหันไปสบตากับเจ้าบ่าวก่อนกลับมามองแม่เจ้าสาวตรงๆ และวันนี้ฉันจะบอกให้ทุกคนรู้ เสียงลมหายใจของคนทั้งงานประสานกันเป็นจังหวะช้าและหนัก ดวงตาหลายคู่เบิกกว้างรอคอยคำพูดถัดไปเหมือนถูกสะกด แม่เจ้าสาวเริ่มขยับตัวเล็กน้อยแต่ดูเหมือนขาเธอจะหนักจนยกไม่ขึ้น มือของเธอสั่นจนเครื่องประดับบนข้อมือกระทบกันเบาๆ แม่สามียกคางขึ้นเล็กน้อยเหมือนกำลังจะปล่อยคมมีดแห่งคำพูด หลายปีก่อน น้ำเสียงของเธอลดลงจนแทบกลายเป็นเสียงกระซิบ แต่ทุกคนก็ยังได้ยินชัดเจน เจ้าสาวเงยหน้ามองแม่ของตนดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดหวั่น เธอได้ทำสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิด บรรยากาศในห้องหนักจนแทบไม่มีใครกล้าขยับ เสียงแอร์ที่ทำงานอยู่ด้านบนดังชัดขึ้นท่ามกลางความเงียบ แม่เจ้าสาวหลับตาลงชั่วขณะเหมือนกำลังเตรียมใจรับสิ่งที่กำลังจะมา แม่สามีสูดลมหายใจเข้าลึกอีกครั้งก่อนจะเปล่งเสียงออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ สิ่งที่เธอปกปิดคือเรื่องของผู้ชายอีกคน เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีราวกับคลื่นกระแทกกำแพงห้องโถง แขกบางคนอ้าปากค้างมือที่ถือแก้วเครื่องดื่มสั่นจนของเหลวกระเซ็น เจ้าสาวหันขวับไปมองแม่ของตนด้วยดวงตาสั่นระริก แม่เจ้าสาวรีบส่ายหน้าแต่สีหน้ากลับซีดขาวราวกระดาษ แม่สามีไม่ลดสายตายังคงจ้องตรงอย่างแน่วแน่ ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น เสียงของเธอกระแทกหัวใจของทุกคน เจ้าบ่าวขมวดคิ้วดวงตาเริ่มแข็งกร้าว แสงไฟบนเวทีส่องตรงไปยังใบหน้าของแม่เจ้าสาวเผยให้เห็นหยดเหงื่อที่ไหลช้าๆ เขาคือพ่อแท้ๆของเจ้าบ่าว ทั้งห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของใครบางคน เจ้าสาวตัวแข็งค้างดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่อยากเชื่อ แม่เจ้าสาวยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว แม่สามียังคงยืนอยู่กลางเวทีเหมือนผู้ชนะในสนามรบที่เพิ่งแทงคมสุดท้ายลงไป เสียงเก้าอี้ขยับดังครืดแขกบางคนลุกขึ้นยืนอย่างตกใจ เจ้าบ่าวหันมองเจ้าสาวดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด มือของเขาที่เคยจับมือเจ้าสาวค่อยๆคลายออก เจ้าสาวสั่นศีรษะน้ำตาเอ่อคลอจนมองภาพตรงหน้าไม่ชัด แม่เจ้าสาวพยายามจะพูดแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ แขกหลายคนกระซิบกระซาบเสียงดังพอให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด แม่สามีวางไมโครโฟนลงบนแท่นเสียงกระแทกเบาๆแต่ชัดเจนราวกับค้อนตัดสิน เธอก้าวลงจากเวทีอย่างช้าๆแต่สายตายังไม่ละจากแม่เจ้าสาว กลิ่นน้ำหอมที่ลอยอวนอยู่ในอากาศกลับรู้สึกขมและหนักในอก เจ้าบ่าวสูดลมหายใจลึกเหมือนพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ระเบิดอารมณ์ ข้างนอกห้องเสียงลมพัดผ่านต้นไม้แทรกเข้ามาทางประตูที่เปิดแง้มไว้ เจ้าสาวก้มหน้าลงน้ำตาหยดลงบนกระโปรงสีขาวที่เคยงดงาม แม่เจ้าสาวเอื้อมมือไปหาเธอแต่ลูกสาวกลับถอยหลังหนึ่งก้าวแม่เจ้าสาวชะงักค้างอยู่กับท่ามือที่ยื่นออกไป สายตาของเจ้าสาวเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่ไว้วางใจ แขกบางคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพและวิดีโอ เสียงคลิกชัตเตอร์ดังแผ่วๆแต่ทิ่มแทงหัวใจผู้เป็นแม่ เจ้าบ่าวขยับตัวลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยท่าทางแข็งกร้าว เขาก้าวออกมาจากเวทีดวงตาจ้องไปที่แม่เจ้าสาวโดยไม่กระพริบ แม่เจ้าสาวหันไปมองลูกเขยด้วยสายตาววอน ฟังฉันก่อน เสียงของเธอแผ่วจนแทบจะกลืนหายไป แต่ไม่มีใครตอบกลับ แม่สามียืนพิงผนังด้านข้างแขนกอดอกสีหน้าราบเรียบแต่ดวงตาเย็นเฉียบ แสงไฟในห้องโถงยังคงสว่างแต่บรรยากาศกลับเย็นเยือกเหมือนยืนอยู่กลางสายฝน เจ้าสาวกัดริมฝีปากแน่นเลือดซึมออกมาเล็กน้อย เสียงดนตรีที่เคยเล่นอยู่เงียบลงโดยไม่รู้ตัวเหลือเพียงเสียงลมหายใจของทุกคนในห้อง เจ้าบ่าวหยุดยืนตรงหน้าแม่เจ้าสาวเพียงหนึ่งก้าวก็ใกล้พอจะได้ยินหัวใจเต้นแรงของกันและกันแม่เจ้าสาวมองใบหน้าของเจ้าบ่าวดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังพยายามรวบรวมคำพูด เจ้าบ่าวก้มตัวเล็กน้อยน้ำเสียงทุ้มต่ำเอ่ยออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ มันคือความจริงใช่ไหม เสียงนั้นเหมือนค้อนเหล็กที่กระแทกลงบนหัวใจของแม่เจ้าสาว เธอกระพริบตาถี่น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นอีกครั้ง แต่ยังไม่มีคำตอบใดหลุดออกมาจากปาก แขกที่ยืนอยู่รอบๆต่างเงียบงันรอคอยคำสารภาพ แม่สามีขยับตัวเล็กน้อยราวกับกำลังเพลิดเพลินกับช่วงเวลานี้ เจ้าสาวยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนช้าลง หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูของตัวเอง แม่เจ้าสาวหลับตาลงสูดลมหายใจลึก เธอเปิดตาขึ้นพร้อมกับแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและยอมจำนน ใช่ เสียงคำนั้นหลุดออกมาราวกับปลดล็อกบางอย่างที่ผูกมัดทุกคนไว้ ทันทีที่มันดังขึ้นเสียงซุบซิบก็ระเบิดขึ้นทั่วทั้งห้อง แขกบางคนยกมือปิดปากบางคนหันไปมองหน้ากันด้วยความตกใจ เจ้าบ่าวยืนนิ่งดวงตาแดงก่ำเหมือนพยายามกลั้นอารมณ์ เจ้าสาวถอยหลังอีกก้าวน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างควบคุมไม่ได้ แม่เจ้าสาวเอื้อมมือไปหาลูกสาวอีกครั้งแต่เธอกลับหันหน้าหนี เสียงเก้าอี้ถูกลากดังเอียดขณะที่แขกบางคนลุกออกจากที่นั่ง กล้องโทรศัพท์หลายเครื่องยังคงจับภาพเหตุการณ์ไม่หยุด แม่สามีเดินออกมาจากมุมห้องก้าวช้าแต่มั่นคง เธอมาหยุดยืนข้างลูกชายมือวางบนไหล่เขาอย่างเป็นเจ้าของ เจ้าบ่าวค่อยๆหันไปมองแม่ของตน สายตาสองคู่สบกันราวกับมีถ้อยคำมากมายที่ไม่ต้องพูดออกมา บรรยากาศในห้องหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นดอกไม้ที่ลอยอบอวลในงานกลับกลายเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกจืดขมในลำคอ แม่เจ้าสาวยืนตัวสั่นเหมือนคนที่กำลังรอการตัดสินโทษขั้นสุดท้าย เจ้าบ่าวสูดลมหายใจยาวสายตายังคงตรึงอยู่ที่แม่เจ้าสาว ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆราวกับต้องใช้แรงมหาศาลเพื่อพูดออกมา ทำไมถึงทำแบบนี้ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวัง แม่เจ้าสาวหลบตาราวกับไม่กล้าสบสายตากับลูกเขยแม้แต่วินาทีเดียว มือของเธอกำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด แขกบางคนเริ่มก้าวถอยหลังเหมือนกลัวว่าจะพัวพันกับความลับที่เพิ่งถูกเปิดเผย แม่สามีมองภาพตรงหน้าด้วยสายตาเย็นเยือกแต่ริมฝีปากกลับมีรอยยิ้มบางๆ เจ้าสาวยกมือขึ้นปาดน้ำตาแต่ยิ่งปาดมันก็ยิ่งไหลไม่หยุด เสียงลมหายใจของทุกคนในห้องฟังดูหนักและชัดเจน ข้างนอกหน้าต่างแสงแดดยามบ่ายเริ่มอ่อนลงกลายเป็นเงาสีทองที่ทอดตัวเข้ามาในห้อง แม่เจ้าสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆสบตากับเจ้าบ่าว เพราะฉันไม่อยากให้ลูกสาวต้องรู้ความจริง น้ำเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่นในเวลาเดียวกัน คำพูดนั้นทำให้เจ้าสาวชะงักเหมือนถูกดึงกลับมาสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เจ้าสาวยืนนิ่งดวงตาที่แดงก่ำค่อยๆเบิกกว้างขึ้น เธอมองแม่ของตนด้วยความรู้สึกปะปนทั้งสับสนทั้งเจ็บปวดและโกรธแค้น เสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในหูของเธอจนกลบเสียงอื่นเกือบหมด เจ้าบ่าวขยับตัวเล็กน้อยแต่ยังคงจ้องไปที่แม่เจ้าสาวไม่วางตา ความจริงอะไรเสียงของเขาเย็นและตรงจนทำให้หลายคนขนลุก แม่เจ้าสาวสูดลมหายใจเข้าลึกมือสั่นจนเห็นได้ชัด เธอกวาดตามองไปรอบห้องเห็นทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่เธอ กลิ่นดอกไม้และน้ำหอมที่ปะปนกันในอากาศกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนหายใจติดขัด ริมฝีปากของเธอเปิดออกช้าๆราวกับทุกคำที่กำลังจะพูดมีน้ำหนักมหาศาล เพราะถ้าเธอรู้เธอหยุดชั่วครู่ เสียงกระซิบจากมุมห้องก็พลันเงียบลงเหมือนมีใครปิดสวิตช์ เธออาจจะไม่มีวันแต่งงานกับเขาเจ้าสาวชะงักเหมือนถูกฟ้าผ่า ดวงตาของเธอสั่นไหวราวกับพยายามประมวลความหมายของคำพูดนั้น เจ้าบ่าวขมวดคิ้วแน่นสายตาเริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธที่ปะทุขึ้นจากภายใน แขกบางคนเอามือปิดปากบางคนมองหน้ากันด้วยสีหน้าตกใจสุดขีด แม่สามีก้าวมาข้างหน้าเล็กน้อยราวกับต้องการย้ำให้คำพูดนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น เธอจ้องไปที่แม่เจ้าสาวแววตาคมเหมือนใบมีด เพราะเธอกับเขาอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกัน เสียงนั้นเหมือนลมหนาวที่พัดวูบเข้ามาในห้องแม้แสงไฟจะยังสว่างจ้า เจ้าสาวก้าวถอยหลังสองก้าวหายใจติดขัดราวกับโลกกำลังปิดเข้ามา เจ้าบ่าวยืนนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะเหลือบมองแม่ของตนอย่างไม่อยากเชื่อ แม่เจ้าสาวหลับตาลงน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่ปิดบังอีกต่อไป ในห้องโถงที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและดนตรีบัดนี้เหลือเพียงความเงียบที่กดดันจนเจ็บในอก เจ้าสาวยกมือขึ้นปิดหูเหมือนไม่ต้องการฟังอะไรอีกต่อไป หัวใจของเธอเต้นแรงและรวดเร็วจนรู้สึกเหมือนมันจะหลุดออกมาจากอก เจ้าบ่าวก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวสายตาของเขาสับสนและเต็มไปด้วยคำถาม หมายความว่ายังไงเสียงของเขาหนักและชัดเจน แม่สามีหันไปมองลูกชายแววตาของเธอไม่มีร่องรอยลังเล พ่อแท้ๆของเธอ คือผู้ชายคนเดียวกับที่ให้กำเนิดเธอ เธอเอ่ยพลางชี้ไปที่เจ้าสาว เสียงสูดหายใจแรงๆดังขึ้นจากฝูงแขก เจ้าสาวตัวแข็งค้างดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลพรากโดยไม่กระพริบ แม่เจ้าสาวพยายามก้าวเข้าไปใกล้ลูกแต่แขนของเธอกลับถูกเจ้าสาวปัดออกทันที บรรยากาศในห้องโถงหนักอึ้งจนแม้แต่แสงไฟก็เหมือนจะหม่นลง เสียงกล้องถ่ายภาพยังดังเป็นจังหวะจังหวะบันทึกทุกวินาทีของความจริงที่ถูกเปิดเผย เจ้าบ่าวยืนนิ่งใบหน้าของเขาซีดขาวราวกับเลือดทั้งหมดไหลหายไปจากร่าง สายตาของเขาสั่นไหวระหว่างแม่ของตนกับเจ้าสาว เสียงพูดคุยของแขกเริ่มดังขึ้นอีกครั้งราวกับคลื่นที่ซัดกระทบชายฝั่ง บางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจบางคนค่อยๆถอยห่างออกจากเวที เจ้าสาวก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆจนเกือบชนกับเสาในห้องโถง เธอส่ายหน้าช้าๆราวกับพยายามปฏิเสธสิ่งที่เพิ่งได้ยิน แม่เจ้าสาวร้องเรียกลูกเสียงสั่นแต่น้ำเสียงนั้นกลับไร้เรี่ยวแรง แม่สามีก้าวมาข้างหน้าสายตาของเธอแข็งกร้าวและมั่นคง นี่คือเหตุผลที่ฉันต้องบอกวันนี้ เสียงของเธอเหมือนตรึงทุกคนให้นิ่งฟัง เจ้าบ่าวกำหมัดแน่นเส้นเลือดปูดขึ้นบนข้อมือ เขาหันไปมองหน้าแม่ของตนก่อนจะหันกลับไปที่เจ้าสาวอีกครั้ง เราสองคนอาจเป็นพี่น้องกัน คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องโถงถึงกับตกอยู่ในความเงียบงันอีกครั้ง เจ้าสาวตัวแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาของเธอเบิกกว้างน้ำตาไหลต่อเนื่องจนแก้มเปียกชุ่ม แขกบางคนถึงกับเอามือกุมหน้าบางคนหันหนีเพราะไม่อยากมองภาพตรงหน้า แม่เจ้าสาวทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ที่สุดราวกับขาไร้เรี่ยวแรง เสียงลมหายใจของเธอหนักและสั่นจนชัดเจน เจ้าบ่าวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวเหมือนต้องการระยะห่างจากความจริงที่โหดร้าย แม่สามีมองทุกคนด้วยสายตาที่อ่านยากว่ามีความรู้สึกใดซ่อนอยู่ เธอยืนตัวตรงกลางเวทีราวกับเป็นคนเดียวที่ยังคงควบคุมสถานการณ์ นี่คือความจริงที่เธอปกปิดมาตลอดน้ำเสียงของเธอชัดเจนและเยือกเย็น เจ้าสาวค่อยๆหันไปมองแม่ของตน แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถามและความเจ็บปวดปนกัน แม่ทำไม คำถามนั้นดังชัดในห้องที่เงียบงันจนทุกคนหยุดหายใจรอฟังคำตอบ แม่เจ้าสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาแดงก่ำและเต็มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากของเธอสั่นแต่เธอก็พยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอเพื่อพูดออกมา เพราะแม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่านี้ น้ำเสียงของเธอสั่นไหวแต่แฝงด้วยความสิ้นหวัง เจ้าสาวก้าวถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าวเหมือนคำพูดนั้นยิ่งผลักเธอให้ห่างออกไป ดีกว่าหรือเสียงของเธอแตกพร่าเต็มไปด้วยความโกรธและผิดหวัง แขกบางคนเริ่มน้ำตาคลอราวกับรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่อบอวลในอากาศ แม่สามีมองภาพตรงหน้าด้วยความเย็นชาไม่เอ่ยแทรกแม้แต่คำเดียว เจ้าบ่าวหันไปมองแม่ของเขาเหมือนกำลังรอคอยบางสิ่งที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง แม่เจ้าสาวสูดลมหายใจลึกแล้วเอ่ยต่อด้วยเสียงแผ่ว เพราะความจริงอาจพรากทุกสิ่งที่ลูกมีอยู่ตอนนี้ไปตลอดกาล เจ้าสาวยืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่พร่าเลือนจนมองใบหน้าแม่แทบไม่ชัด หัวใจของเธอเต้นแรงและหนักราวกับจะทะลุออกจากอก แล้วสิ่งที่ฉันมี มันยังเหลืออะไรอีก เสียงของเธอสั่นและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เจ้าบ่าวก้มหน้าลงมือกำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด แขกในงานหลายคนเริ่มมองกันไปมาบางคนพยายามลุกออกจากห้องอย่างเงียบๆแม่สามีปลายตามองทุกคนก่อนจะหันกลับมาที่คู่บ่าวสาว แววตาของเธอเฉียบคมเหมือนผู้ตัดสินบนเวทีที่ไม่มีใครกล้าขัด แม่เจ้าสาวยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาแต่เสียงสะอื้นยังคงดังชัด แม่ทำเพราะคิดว่ามันจะปกป้องลูกเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนสารภาพบาป เจ้าสาวส่ายหน้าน้ำตาไหลลงบนกระโปรงสีขาวที่เริ่มยับย่น ปกป้องหรือทำลาย คำถามนั้นลอยอยู่กลางห้องโถงราวกับจะไม่มีใครตอบได้ แม่เจ้าสาวหลับตาลงช้าๆราวกับยอมรับในความผิดที่ไม่อาจแก้ไข เธอสูดลมหายใจลึกครั้งสุดท้ายก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงที่สั่นแต่หนักแน่น ถ้าการบอกความจริงวันนี้ทำให้ลูกเกลียดแม่แม่ก็จะยอม น้ำตาของเจ้าสาวหยุดไหลชั่วขณะเธอจ้องมองแม่ของตนด้วยความรู้สึกซับซ้อนที่ยากจะอธิบาย เจ้าบ่าวค่อยๆหันมามองคนรักสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและปวดร้าว แม่สามีวางมือบนไหล่ลูกชายเบาแต่มั่นคง บางครั้ง ความจริงก็เป็นสิ่งที่เจ็บที่สุด แต่เราต้องเผชิญมัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่ง แขกในงานต่างเงียบงันไม่มีใครพูดอะไรต่อ เพียงแต่ยืนมองภาพครอบครัวที่ถูกฉีกขาดต่อหน้าต่อตา เจ้าสาวค่อยๆสูดลมหายใจลึกหันมาสบตากับเจ้าบ่าว เราคงต้องหยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้เธอพูดเบาแต่ชัดพอให้ทุกคนได้ยิน เจ้าบ่าวหลับตาลงราวกับคำพูดนั้นคือประโยคสุดท้ายที่เขาอยากฟัง เสียงดนตรีในห้องโถงเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแต่ไม่มีใครยิ้มเหมือนเดิม และในวันนั้นงานแต่งที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุข กลับกลายเป็นวันที่ความลับและความจริงเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล